ไหนอะ ขุดต่อหาฟู่ โอ้โหได้สิ่งเดิมอีกแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้ว
อยากได้กล่องของขวัญบ้าง
เราบอกอยู่ว่ามันหายากหายาก
โอ้โหอุตส่าห์โชคโชคสี่สิบเลยนะ ความแม่นยำโอ้โห
เราโชค
โอ้
โชคสี่
ดีกว่าด้วย
เราโชคสี่สิบบวกไอ้นี่ บวกอะไรวะ เออบวกอีกสองกลายเป็นห้าสิบสอง
เราได้ซาลาเปาอีกแล้ว ทั่วอะไรล่องเลเวลห้าสิบห้า
ไหนเราก็พูดแล้วเรายังไม่เห็นนาวาเลย
แล้วคุณอยู่หน้า
อ๋ออยู่นั่น
บึส ไม้ไผ่
นาวาได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย <laughs> เสียงอย่างมันอะ
มันเป็นเสียงรองเท้าเดินเนี่ยต้องแต๊กต๊อกแต๊กแต๊กแต๊ก
สีระดับม่วง
เสียงน่าสงสาร
เฮ้ย
สายลุงว่ะ
เออเราได้สายลุง
แต่ผมไม่ผิดอ่ะ
ถ้าถ้าเราขุดได้ระดับทองหรือระดับแดงรอบนี้ดี บายบาย ซิกมาโบเลยแหละ
เออ โอเค ตอนนี้นาวา
เฮ้ยระดับทอง
เราจะ อัน
<laughs>
ผมจะไม่ยอมให้นาวาจบง่ายๆ
เออ ทำไมหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะผมยังไม่ได้ enchant ผมจะต้อง enchant ของผมก่อน
<laughs> บึส
ผมจะได้
บึส
enchant แบบไหนเกลือไหมโอ้โหทนทัน โอ้โหเกลือเลยอ่ะโอ้
<laughs> ดูดิว่าเราจะได้ตัวตื่น
เราจะได้ซื้อ
มากไหม
บางครั้ง
เฮ้ย ยะ
เกลือ เกลือไม่เกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราได้ถ้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้สึกว่าเรากลัวเกลือขึ้นอย่างสูงเลยอ่ะโอ้โห
เออตะวันชวนเราเข้าปาร์ตี้หน่อย ชวนเราเข้าปาร์ตี้อ่ะ
ปั๊บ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 
กระเป๋าเราเต็มแล้ว ฮีกลับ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  ขับเรือเร็วกว่ามั้งอ่ะ
ถ้านาวา ถ้านาวาเวลห้าสิบห้าแล้วนาวาแจ้งนี่นะสามารถซื้อไอ้นี่พ่วงเหมือนเราได้เลย
เออแต่ต้องใช้ตังค์เป็นแสนเลยอ่ะ
สองแสนนาวาเยอะอยู่แล้ว
สองแสนสองหมื่นห้าพันเรามีหนึ่งแสนเองตอนเนี้ย
อันนั้นนั้นนาวาดูตารางจัดอันดับดิแล้วดูเงินของเราเงินของเราก็มีแค่สองแสนเอง แต่สองแสนเยอะหน่อย
ไหนไหนขอดูก่อน โอ้โหสองแสนของแท้
จริงไหม
อืมของแท้ของแท้
ได้ยังไม่มีใครสองแสนเลย ไอโตมันเก็บเงินได้เป็นล้านแล้ว
<laughs> เจ้าแห่งการเก็บตังค์ซอเฮง
เออตอนนี้เราก็จะพุ่งทะลุ เป็นล้านแล้วเหมือนกัน
และตอนนี้เรือเราหาย
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราเตรียมร้องเพลงนี้นะตอนนี้กูพุ่งจะมีเชื่อมาหยุดกูตอน
โอ้โห เรือเราพุ่งไปไกลเลยตะวัน หรือถ้าถ้าถ้าเราขุดครั้งเนี้ยได้
กูจะ
ได้แล้วเรา ขอให้ได้ขอให้ขุดได้เถอะ ระดับทองอ่ะ ระดับทอง เอ้ย ระดับแดง ขอระดับแดง ขอระดับแดงนะครับ
ผมไม่หวังผมหวังแค่ระดับทองผมจะเอาไป enchant
โอ้โห เองได้ เอ้ย เดี๋ยว แสดงเดี๋ยว ตุจีนเหรอ เฮ้ย ตุจีนแล้วได้เกือบครบแล้ว เลยเราขาดอีกอย่างเดียวตะวัน
อะไร
กล่องของขวัญไง ระดับแดง
นาวาจะได้โชค เราบอกเลยนะนาวาจะได้โชคร้ายให้แน่กว่าจะได้กล่องของขวัญก็ bye bye นาวาถ้านาวาได้อันเล็กแถมเป็นในนี่แบบ แถมเป็นระดับสีแดงนาวาอย่าเพิ่งดีใจนะ มันอาจจะเป็นตัวตุ่นก็ได้ ตัวตุ่นระดับแดง
อูอันเบลเลอร์เลย เฮ้ย โอ้โหละครั้ง เออ บึ๊ส ดูดิว่าตะมันจะได้ระดับทองบ้างไหม ระดับอะไร
ได้แล้ว
ระดับอะไร โอ้โห
เนี้ยวัด
ยายแก่ ยายแก่เทอร์โบ ขอให้ได้เธอ
นาวาพูดปุ๊บ
ขอให้ได้
นาวาหวังสูงเกินไปหรือเปล่า
เอาแม่เราขอระดับเทาก็พอ <laughs>
ไหนดูดิว่านาวาจะได้ระดับเทา
เล่นแต่ระดับเขียวอ่ะ ขอให้ได้ระดับเทา ระดับเทา
เออนาวาพูดระดับเทาแต่เราได้ระดับเทาของแท้
<laughs> เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ระดับเทาเนี่ย
ไม่ต้องพูดเลยเราได้เราได้การต้มน้ำมาสิบอันแล้วเนี่ย
เฮ้ย ระดับเทาโผเอ้ย นี่ไง ระดับเทาของแท้ <laughs> เป็นไงเชื่อยัง ระดับเทาขอระดับเทาอีกนะครับฟู่ อึส แต่กลับดันเป็นระดับเขียวทั้งนั้น บึส อ้อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ็งได้ระดับอะไรเนี่ย เทาแน่นอน โอ้ ระดับม่วงอีก ด้วยกับเกลือ เราเกลือ มั้ง <laughs> เดาได้อยู่แล้ว โอ้โห เอ็งเกลือ <laughs>
ไม้ไผ่ เต็มเลยไม้ไผ่โอ้โหอย่าทับโอ้โห แม่ตัวเด็กกลายเป็น ตัวหนูไอ้นี่กลายเป็นไม้ไผ่แล้วโอ้โหตั้งแต่เลย
แบนตาแต่ พูดจริงเหรอ เอ็งแบนตาแต่แล้วเหรอ
ขาขาเป็นก็แตเลย ทับทีเดียว
เอ็ง เอ็งเข้าลงศพเลยเหรอ ทับทีเดียวเข้าลงเลยใช่ไหม
แทงจุดตื้อดื้อดมาทันทีอ่ะ
ตืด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 ใช่ไหม
ใช่
ฮ่าฮ่า ใช่ด้วย เอ้ยทำไมเราไม่ได้ระดับดีๆสักทีอ่ะ
เราอยากให้มันมีอีเวนต์หนอนยักษ์สักทีอ่ะ
แล้วเราก็อยากให้มันมีอีเวนต์แม่งสักทีอ่ะแล้วอีเวนต์หนอนยักษ์มันมีเบ็ดปะ ให้มันมีพลั่วไหม
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห สักพักอีเวนต์หนอนยักษ์มาจริงๆต้ม เฮ้ยเราได้สีเทาอีกแล้ว
เราขุด
เฮ้ยแม้เราขอละแค่ระดับทอง ระดับทองก็พอละ
เออเหมือนกันระดับทองก็พอแล้วจะเอาไป enchant เฉยๆไม่ต้องเอาระดับแดงมานะทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนอกจากขาย
เออ จริง เออ เอาไปอวดเพื่อนก็ได้มั้ง
สรุป สรุปได้ได้ระดับแดงโอ้โหเกาหัวลิยิกยิกเลย
เออ แล้วเมื่อไหร่จะได้ระดับทองเนี่ย
อยากเอา enchant สักทีโอ้โหเทา
เดี๋ยวได้ระดับทองก่อน
เทาเน้นๆเลย
ลองดูก่อน
เอาพวกเกลือเนี่ยเต็มหน้าฉันแล้วนะ
เฮ้ยทำไมเราได้ทำไมเราไม่ได้ ให้ระดับทองสักทีอ่ะเพื่อน จริงปะ ขุดขุดมาเป็นปีแล้ว อิ เออ อะไร
โอ้ โหก็แก่มากแล้วนะทำไมปู่ยังไม่ได้ระดับ
เออ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ ยื้อเฮ้ยได้ ทำไมมัน โอ้โห อ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมก็ต้องขอกลับตัวเราไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ